ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ ร่างสาวไทยที่พบเสียชีวิตที่ปอยเปตฝั่งเขมรเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยการจะเอาร่างกลับมาทำพิธีในฝั่งไทย ต้องจ่ายเงินหลักแสนเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นดูคลิปนี้ให้จบฮะทุกคนและคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อย ดูจบแล้วส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ กรณีที่ผู้หญิงไทยอายุ ยี่สิบแปด นะครับพบว่าผูกคอจบชีวิตที่ปอยเปตในฝั่งเขมร ล่าสุดเนี่ยส่งกลับมาถึงไทยแล้ว แต่ครอบครัวต้องจ่ายค่าดำเนินการให้กัมพูชากว่า แสนสี่หมื่น บาท มีรายงานนะครับว่าด้านครอบครัวของผู้หญิงคนนี้เดินทางไปที่สระแก้วเมื่อวาน ติดต่อขอรับร่าง สาววัย ยี่สิบแปด คนนี้เพื่อจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่ฉะเชิงเทรา โดยแฟนของผู้หญิงคนนี้ครับอุ้มลูกน้อย เป็นลูกสาววัยสามขวบมารับร่างไร้วิญญาณของแม่ เป็นภาพที่สลดหดหู่ใจฮะ พี่สาวของผู้เสียชีวิตร้องไห้แล้วก็จับไปที่โลงของน้องเอาไว้ตลอดเวลา หลายคนเห็นแล้วก็เวทนา พี่เบิร์ตครับหัวหน้าศูนย์ประสานงานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนภาคตะวันออก หน่วยงานนี้เขามีชื่อย่อว่า ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่ารับแจ้งจากกลุ่มคนไทยที่ทำงานอยู่ในเขมรเนี่ยว่าน้องผู้หญิงคนนี้พบจบชีวิตอยู่ในห้องพักที่ปอยเปตเมื่อ สาม พฤศจิกา ผูกคอตัวเอง ก็เลยประสานให้ช่วยเหลือ ได้ทราบข้อมูลว่าสาเหตุน่าจะมาจากเธอเครียด เงินเก็บหลักหมื่นหาย เลยโทรไปคุยกับแฟนซึ่งอยู่ที่ไทย แล้วก็ตัดพ้อกับแฟนบอกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว การนำร่างกลับมายังไทยเนี่ยครอบครัวต้องจ่ายเงินให้เขมรเนี่ยค่าดำเนินการจัดการอะไรต่างๆ ตัวเลขสูงมากนะฮะ แสนสี่หมื่นหกพันกับอีกหนึ่งร้อยบาท โดยเพื่อนของผู้หญิงคนนี้ทำงานอยู่ในฝั่งกัมพูชาเนี่ยเรียรายเงินช่วยสมทบทุนเพิ่มอีกด้วย ล่าสุดครับร่างก็นำกลับไปที่บ้านเกิดแล้ว แล้วก็จัดงานที่วัดบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราพี่สาวผู้ตายบอกว่าสาเหตุที่น้องจบชีวิต ก็น่าจะมาจากเรื่องเงินเก็บที่หายไปทั้งหมดหลังจากที่อดทนทำงานอยู่ในกัมพูชา และย้ำนะครับว่าครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการจากไปของเธอ ทราบดีว่าน้องเนี่ยป่วยซึมเศร้าด้วย แล้วก็ใบชันสูตรเนี่ยก็ระบุว่าตามร่างกายไม่เจอบาดแผลจากการโดนทำร้าย ครอบครัวจะจัดงานสวดสามคืน และมีพิธีเผา สิบแปด พฤศจิกายนนี้ นี่คือความคืบหน้ากรณีที่พบร่างสาวไทย จบชีวิตในห้องพักในฝั่งปอยเปตกัมพูชา ทุกคนครับ ดูคลิปนี้จบแล้วส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ